สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็จะคุยเกี่ยวกับว่าทำไม อินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นกล้า ปฏิเสธการใช้เงินดอลลาร์นะครับ สถานการณ์ของเงินดอลลาร์นั้น เราก็จะเห็นว่า กำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตาของเรานะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นยังหดตัวซึ่ง เชื่อมโยงกับการส่งออกของอัตราเงินเฟ้อในประเทศไปยัง ต่างประเทศนะครับแล้วก็ปัญหาการแลกเปลี่ยนหนี้เป็นสินค้าในการบริโภค ดังนั้นปัญหาตรงนี้ก็ทำให้แต่ละประเทศนั้นที่ ต้องการที่จะ รักษา ความเท่าเทียมกัน ของอำนาจในการซื้อนะครับ ก็จะ แยกตัวเองออกมาจากการ ทำธุรกรรมด้วย การใช้เงินดอลลาร์นะครับกับต่างประเทศ ก็ทำให้อเมริกานั้น ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นก็จะ ให้อเมริกานั้น โดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ โดยเพอร์รี่ วาชิโอนะครับผู้ว่าการธนาคารชาวอินโดนีเซียนะครับ ก็ได้พูดถึงว่า อินโดนีเซียนั้น จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการเคลื่อนไหวระดับโลกเพื่อลดการค้าและเศรษฐกิจ โดยใช้เงินสกุลอื่นนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียกำลังเปลี่ยนจากการใช้เงินดอลลาร์ไปเป็นเงิน สกุลของตนเองนะครับแล้วก็เงินหยวนนะครับกับประเทศจีนนะครับ ซึ่ง ถึงตอนนี้แล้วเนี่ย อินโดนีเซียก็โยนความท้าทายทางเศรษฐกิจให้กับ เจ้าโลกนะครับอาณานิคมอย่างสหรัฐนะครับ ถ้าเราดูดุลการค้าในปี 2564 นะครับการค้าต่างประเทศของอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ 427,700 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาโดยอินโดนีเซียส่งออกสินค้า มูลค่า 2.5 หมื่นล้านไปยังสหรัฐและก็นำเข้าสินค้ามูลค่า 1.13 หมื่นล้านจากสหรัฐนะครับ ซึ่งส่วนแบ่งของสหรัฐอเมริกาในการค้าต่างประเทศในปี 2564 นั้นอยู่ที่ประมาณ 8.5% ดังนั้นเนี่ย ส่วนแบ่งของเงินดอลลาร์ในการค้าระหว่างประเทศ ของอินโดนีเซียก็จะเหลือ ลดเหลือลง 8-9% เท่าเดิมนะครับในปริมาณทั้งหมด ก็เป็นผลกระทบ อย่างมากนะครับต่อเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เพราะว่าการทิ้งเงินดอลลาร์ของอินโดนีเซียนั้น ก่อนหน้านี้อินโดนีเซียก็ชำระหนี้กับจีนนะครับซึ่งเป็นคู่ค้าหลัก โดย อินโดนีเซียนั้นกำลังรอ การปรากฏตัวของสกุลเงินบริกนะครับซึ่งคาดว่าเดือนสิงหาคมนั้นก็จะ มีการ ประกาศออกมานะครับของการประชุม ซึ่งงานดังกล่าวนั้นก็จะดำเนินไปอย่างเต็มที่ซึ่งอินโดนีเซีย ก็พร้อมที่จะใช้เงินรูเปียของตนเองด้วยในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศซึ่ง อินโดนีเซียนั้นได้รับประสบการณ์คำแนะนำมาจากรัสเซียและก็จีนอินเดียบราซิลแอฟริกาใต้นะครับ คือเราต้องอย่าลืมว่าอินโดนีเซียนั้นเนี่ย เป็นประเทศที่ใหญ่อันดับ 7 ของโลกนะครับถ้าดูแล้วเนี่ย ในแง่ของ ความเท่าเทียมกันของอำนาจในการซื้อนะครับซึ่ง จีนอันดับ 1 อินเดียอันดับ 3 รัสเซีย อันดับ 5 อันดับ 6 ประมาณนี้อินโดนีเซียอันดับ 7 บราซิลอันดับ 9 นะครับในขณะที่ฝรั่งเศสนั้นอยู่ที่อันดับ 10 11 นะครับดังนั้น การที่ฝรั่งเศสเดินทางไปเยือนจีนแล้วก็ได้ พยายามที่จะดำเนินนโยบายการค้า ต่างประเทศแล้วก็ความต้องการที่จะเป็นรัฐอิสระมีอธิปไตยนะครับ ก็ทำให้ฝรั่งเศสนั้น เริ่มทำธุรกรรมโดยใช้เงินที่ไม่ใช่เงินสกุลดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า ทางการจัดอันดับทางเศรษฐกิจ ของกลุ่มบริกนะถ้าดูแล้วเนี่ย ในปีนี้ก็คาดว่าจะแซงหน้ากลุ่ม G7 นะครับในแง่ของความเท่าเทียมกันของอำนาจในการซื้อแล้วก็ กลุ่ม G7 นั้นนะกลุ่มบริกนั้นนะก็จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจโลกมากกว่ากลุ่ม G7 นะครับถ้าดูแล้วเนี่ยสัดส่วนก็ คือกลุ่มบริกนั้นก็จะมี ส่วนช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจประมาณ 31.5% นะครับเมื่อเทียบกับกลุ่ม G7 30.7% นะครับ ถ้าจะพูดแล้วในส่วนนี้ก็จะเห็นว่าประเทศที่ดำเนินการลดค่าเงินดอลลาร์ ก็จะพัฒนาได้ดีขึ้นเร็วขึ้นและก็มี พลังเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นโดยทิ้งฐานเศรษฐกิจที่สนับสนุนเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็ ทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจนั้นเข้าไปสู่ โซนการผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้ ก็จะทำให้ ประเทศที่ใช้เงินดอลลาร์นั้นที่อยู่ในส่วนของการบริการและก็การทำธุรกรรมทางการเงินนั้นมีความวิตกกังวลนะครับแล้วก็ อาจจะมีความ โกรธแค้นนะครับประเทศต่างๆที่พยายามที่จะ หยุดการลงทุนในพันธบัตรของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง ในส่วนนี้ก็จะกลายเป็นว่าในอนาคตเนี่ยเงินสำรองระหว่างประเทศ ที่ใช้ ในการทำธุรกรรมที่เป็นดอลลาร์นั้นก็อาจจะ มีจำนวนลดลง มีการสำรองเงินดอลลาร์ลดลงนะครับแล้วก็เงินดอลลาร์นั้นก็อาจจะไม่ เป็นเงินกระแสหลักของเศรษฐกิจโลกนะครับในการทำธุรกรรมอาจจะเป็นแค่เงิน ในภูมิภาคนะครับซึ่งคาดว่า ถ้ากระแสยังเป็นไปลักษณะนี้อยู่เนี่ยคิดว่า กระบวนการลดการใช้เงินดอลลาร์นั้นก็อาจจะใช้เวลาประมาณ5 ปีนะครับหลังจากแล้วเงินดอลลาร์ก็อาจจะเป็นเงินที่หมุนเวียนอยู่ใน สหรัฐอเมริกาในแคนาดานะครับ เป็นหลักนะครับไม่ใช่เป็นเงินที่ หมุนเวียนทั่วโลกอย่างที่เราเห็น กันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้อยู่บนฐานการผลิตนะครับแต่ว่าอยู่บนฐานการเงินและการบริการเป็นสำคัญนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียนมาได้ใต้คลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ
London to Taiwan.